ที่ท่านผู้ชมได้ชมผ่านไปแล้วนั่นก็เป็นการ เดินในแห่หุ่นปลาทางบก ในงานมหกรรมเทศกาลปลาลุ่มน้ำสงครามประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับสำหรับปีนี้ก็ใหญ่พอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นการแห่และการหุ่นปลานะครับก็แต่ละตำบลก็รู้สึกว่า ทุ่มกำลังทั้งกำลังทรัพย์กำลังกายนะครับในการครั้งนี้ อบต.ก็ทุ่มเท ทั้งกำลังกายกำลังทรัพย์มาพอสมควรคิดว่าจะแต่ละตำบลก็คิดว่าจะคว้ารางวัล ที่หนึ่งกันไปนะครับก็เลย แต่ละตำบลก็ ดูว่าใหญ่พอสมควรนะครับ ก็สำหรับปีนี้ผลการรายงานก็คงจะมีเท่านี้นะครับเอาไว้กันพบกันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็แล้วกันขอขอบคุณและสวัสดีครับผม